ณ กรุงสาวัตถี ประเทศอินเดีย เมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว ในราชสำนักอินเดียโบราณ การถกเถียงทางปรัชญา มักมุ่งเน้นไปที่การกำหนดหามงคลสูงสุดในชีวิต ความเห็นที่แตกต่างกัน เกิดขึ้นเมื่อค้นหารากฐานแห่งความสุข และความเจริญในชีวิตที่เป็นมงคลสูงสุดนี้นำไปสู่ความสับสน และการถกเถียงอย่างเข้มข้น แก่นของการอภิปรายอยู่ที่การระบุหารากฐานแห่งความสุข และความเจริญในชีวิตที่เป็นขั้นสุดท้ายของสิริมงคลที่แท้จริง แนวคิดเรื่องความเป็นสิริมงคลยังคงไม่มีความชัดเจน ถึงแม้จะมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในหมู่เทวดาผู้มีฤทธิเดชด้วยก็ตาม มุมมองที่แตกต่างกัน ขัดขวางความเข้าใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันว่า เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เป็นมงคลอย่างแท้จริงคืออะไร การไม่มีคำจำกัดความที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไปทำให้เกิดการตีความและการสอบถามทางปรัชญาอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านอินเดียในสมัยโบราณ พึ่งพาลางบอกเหตุและสัญลักษณ์อย่างมากในการทำนายโชคชะตาของตน ชาวโลกทำตามความเชื่อเดิมๆรุ่นต่อรุ่น แบบไม่มีหลักยึดของเหตุผลตามความเป็นจริง จึงยากที่จะหาคำตอบ สัญลักษณ์เหล่านี้ได้รับการตีความเป็นเครื่องบ่งชี้โชคดีและโชคร้าย โดยใช้กำหนดการกระทำและการตัดสินใจของพวกเขา คือมงคลที่สูงสุดหรือไม่ แนวคิดเรื่องมงคลสูงสุด ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างเข้มข้น ระหว่างมนุษย์กับเทวดา เนื่องจากมีการตีความที่แตกต่างกัน ความขัดแย้งหลักเกิดจากความไม่สามารถบรรลุเอกฉันท์เรื่องความหมายที่แท้จริง และอะไรคือมงคลสูงสุดของชีวิต ความขัดแย้งในเรื่องมงคลทำให้เกิดความไม่สงบและความขัดแย้งอย่างกว้างขวาง ทั้งในหมู่มนุษย์และเทวดา เป็นเวลายาวนาน 12 ปี ที่เทวดาและมนุษย์ปรารถนาความสุขและความเป็นอยู่ดี แต่ไร้หนทาง จึงสรุปว่าจะไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นสัพพัญญู ผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้รู้ทั่ว รู้สิ่งทั้งปวงอย่างสมบูรณ์ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต โลกนี้ โลกหน้า และสามโลก อันได้แก่ โลกนรก โลกมนุษย์ โลกสวรรค์ เมื่อถึงวัดพระเชตวนารามแล้ว เทวดาได้เข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดถึงเรื่องมงคล อะไรคือเหตุให้ถึงความเจริญ สู่มงคลอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบเรื่องมงคลสูตร ท่ามกลางเหล่าเทวดาและมนุษย์ว่า เราจะกล่าวโดยเน้นหลักการรู้ชั่วเพื่อละชั่ว รู้ดีเพื่อสร้างความดีสู่มงคลสูงสุดในการใช้ชีวิต ในเรื่องนี้เราจะแสดงให้การกระทำที่ทำให้ชีวิตดี และวิธีป้องกันสิ่งไม่ดีไว้ให้อย่างแจ่มแจ้ง ข้อศีลอันเปรียบดังตราชั่งวัดมาตรฐานความดีงามที่สมดุล แสดงถึงการประพฤติชั่ว และการประพฤติดี โดยมีหลักระเบียบตามศีลธรรม ผู้ที่มีสติปัญญา ผู้ที่มีแนวคิดที่ถูกต้องแล้ว อันเปรียบดังดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที หลักการสำคัญเหล่านี้เป็นแนวทางให้แต่ละบุคคล ก้าวไปสู่ระดับจิตวิญญาณที่สูงขึ้นของการตระหนักรู้ และการเป็นอยู่ดี การหลีกเลี่ยงความชั่วร้าย เริ่มต้นด้วยความรู้สู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง อย่างมีสติ เพื่อการหลีกเลี่ยงการกระทำเชิงลบ คิดชั่ว ทำชั่ว พูดชั่ว การงดเว้นการกระทำเชิงลบ ช่วยป้องกันมรสุมชีวิต และปัญหาต่างๆได้ ยังช่วยรักษาความสงบภายใน และลดความวุ่นวายในจิตใจได้ด้วย การมีภูมิคุ้มกันพลังลบที่ชั่วร้าย ป้องกันการเสียสมดุลภายในตนเอง และการสูญเสียพลังงานคลื่นดี รอบตัวได้ ยังช่วยให้มีหลักวัดความชั่ว กับความดีอย่างมีสติ และนำไปสู่ความก้าวหน้า และความเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายขึ้น การปลูกฝังความดีจะทำได้ยากหากไม่มีภูมิคุ้มกันเชื้อชั่ว เชื้อพาลเกเร ที่แอบแฝงมากับสิ่งที่สวยงามภายนอก การแยกแยะความดีหรือพลังงานด้านบวก กับความชั่วหรือพลังงานด้านลบออกจากกันได้ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมความดีในตนเอง พลังงานบวกที่สะสมจากการคิดดี พูดดี ทำดี ก็เหมือนปลูกต้นไม้ที่หยั่งรากแห่งความดีในใจ อย่างสม่ำเสมอ จนออกเป็นผลแห่งความดีที่เป็นนามธรรม จับต้องได้ เหมือนต้นไม้ที่ออกผล การประพฤติปฏิบัติตนอย่างมีหลักศีลธรรม จริยธรรม คุณธรรมในชีวิตประจำวัน จะก่อให้เกิดการสะสมความดี การดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ชอบธรรม โดยยึดมั่นตามหลักการที่ถูกต้อง ถูกทางในทุกแง่มุมของชีวิต การฝึกเห็น ฝึกดูตัวเอง อยู่กับการกระทำต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ หลักการกระทำที่ถูกต้อง จะส่งเสริมความสงบภายใน การดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง จะส่งเสริมพลังภายในตนเอง และเคลื่อนความรักสู่ผู้อื่นรอบข้างได้ การปฏิบัติตามมงคลสูตร จะทำให้มีความสุขสงบในใจ และความอยู่ดีมีสุขเพิ่มมากขึ้น การยึดมั่นในมงคลสูตรนี้ จะส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต มงคลสูตรช่วยยกระดับจิตวิญญาณสู่มิติที่ 5 และความสุขที่แท้จริงสูงสุดของชีวิต ผลจากการรู้มงคลสูตร จะส่งผลดีต่อทั้งบุคคล สังคม ชุมชน ประเทศ โลก จักรวาล หลักการของมงคลสูตร สร้างรากฐานจากบุคคลสู่ชุมชนให้กลมกลืนและเจริญรุ่งเรือง มงคลสูตร ได้ยุติความสับสน ขัดแย้งระหว่างมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน มนุษย์และเทวดาที่ยึดถือหลักมงคลสูตรของพระพุทธเจ้า ก็ได้อยู่ในเส้นทางแห่งความสุข สันติ ร่วมกันเสมอมาเหล่าเทวดามองเห็นพลังของธรรมจักรที่สะท้อนจากโลกส่องแผ่รังสี ความสงบ และการตื่นรู้ถึงเทวดาบนสวรรค์ การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านำไปสู่ความสามัคคี และความเข้าใจซึ่งกันและกันในสังคม มงคลสูตรอยู่เหนือกาลเวลา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิต ทุกยุคทุกสมัยอย่างต่อเนื่อง การประพฤติตามหลักมงคลสูตร สะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบขององค์กร และการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนในโลกสมัยใหม่ การฝึกอยู่ในคลื่นที่ดี คลื่นพุทธะ จะช่วยจัดการความเครียด และเพิ่มสมาธิในสถานการณ์ที่เร่งรีบในปัจจุบัน ปัญญาและความรู้ที่เน้นย้ำในมงคลสูตร มีความสำคัญต่อการตัดสินใจอย่างรอบคอบในสถานการณ์ที่ซับซ้อนในปัจจุบัน ช่วยหลีกเลี่ยงการกระทำที่อันตราย ช่วยส่งเสริมการแก้ไขข้อขัดแย้งอย่างสันติ และความสัมพันธ์ทางสังคมเชิงบวกในทุกชุมชน แนวทางการทำธุรกิจที่มีจริยธรรม ที่ยังรอดอยู่ในหลักมงคลสูตร เช่น ความซื่อสัตย์ และความยุติธรรม ส่งเสริมการเติบโตที่ยั่งยืน มงคลสูตรเป็นกรอบการพัฒนาบุคคล ทางปัญญา กาย วาจา จิตใจ และความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมความสามัคคี และความเป็นอยู่ดีในการดำเนินธุรกิจด้วย การยึดมั่นตามมงคลสูตร ช่วยให้ธุรกิจสามารถสร้างชื่อเสียง และสร้างความไว้วางใจในระยะยาวกับผู้ถือผลประโยชน์ได้ ผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม เป็นผลลัพธ์โดยธรรมชาติของการดำเนินธุรกิจที่มีจริยธรรม ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาชุมชน และการดูแลสิ่งแวดล้อม ธุรกิจที่ใช้หลักมงคลสูตร จะให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าในระยะยาว มากกว่าผลกำไรในระยะสั้น เพื่อสร้างอนาคตที่อนุรักษ์และเติบโตที่ยั่งยืนมากขึ้น เกิดการช่วยเหลือ แบ่งปันด้วยความเมตตา ความห่วงใย และความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ การแสดงความใส่ใจขยายไปถึง การดูแลสิ่งแวดล้อม และการมองการไกลแบบยั่งยืน การส่งเสริมสันติภาพและความเข้าใจ ระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เป็นตัวอย่างของการกระทำที่แสดงความเมตตาในระดับโลก
การกระทำด้วยความเมตตาสามารถสร้างพลังบวก และส่งเสริมให้สังคมมีความสามัคคี และให้การสนับสนุนกันมากขึ้น การรู้วิธีฝึกสติและสมาธิ ช่วยปลูกฝังความสงบและความชัดเจนภายในใจ แนวทางปฏิบัตินี้ช่วยให้บุคคลสามารถค้นหาสมดุลท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ได้ การมีสติยังช่วยให้ใจสามารถอยู่ที่ช่วงเวลาปัจจุบัน โดยไม่แทรกแซงความคิดของตนเองได้ เทคนิคการฝึกสมาธิยังช่วยเรื่องการกลับสู่ภายใน ผ่านการดูร่างกาย และการเข้าใจการทำงานของร่างกาย การฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเครียด และปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมให้ดีขึ้นได้ สังคมที่มีความเมตตา คือสังคมที่มีสันติภาพ ความเคารพ และความเข้าใจซึ่งกันและกันแม้เห็นต่างกัน มงคลสูตรเป็นแนวทางให้บุคคลอยู่ในคลื่นพลังงานบวก คิดดี พูดดี ทำดี และมีความสัมพันธ์ที่ดี สามัคคีกัน ความเมตตาจะทำให้ไม่ทอดทิ้งบุคคลใดในครอบครัว ถือเป็นการสร้างสถาบันครอบครัวที่ดี การละเว้นความชั่วและหมั่นสะสมความดี ส่งผลดีต่อความรับผิดชอบ ต่อการอยู่ดีมีสุขของสังคมโดยรวม การทำดีมีส่วนร่วมในงานที่มีความหมาย และการมีส่วนสนับสนุนต่อชุมชน ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง ลดการซึมเศร้า และเกิดประโยชน์ทางสังคม มงคลสูตรสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างสากล ดังพรอันก่อให้เกิดมงคลสูงสุด โดยไม่คำนึงถึงอายุหรือเชื้อชาติ มงคลสูตรส่งเสริมการประพฤติตนอย่างมีวินัย ทั้งนิสัยที่ดี และวินัยทางความคิด สู่การมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การนำมงคลสูตรมาใช้ในบุคคลและชุมชน สามารถปลูกฝังความสงบภายใน และมีส่วนทำให้โลกมีความรักเมตตาสงบสุขมากขึ้น หลักแห่งมงคลสูตรแผ่ขยายไปทั่วทุกด้านของชีวิต ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทั้งสุขภาพกาย และการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ ภูมิปัญญาที่ถูกต้อง เป็นตัวหลักในความสามารถของการตัดสินใจที่ถูกต้อง โดยอาศัยความรู้และความเข้าใจจากมงคลสูตร 38 ประการ ความรู้และความเข้าใจเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่ส่งผลต่อการพัฒนาภูมิปัญญา การตัดสินใจที่ชาญฉลาดนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวก และปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้น การนำภูมิปัญญาไปประยุกต์ใช้ จะนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และแนวทางการแก้ไขที่เป็นประโยชน์ มงคลสูตรมีหลักการเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างสิ่งถูกและผิด หรือพฤติกรรมที่ดีและชั่ว ภูมิปัญญาที่ถูกต้อง จะสร้างพฤติกรรมที่ถูกต้อง ถูกทาง ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของการมีนิสัยดี ข้อมูลที่บันทึกไว้ที่เสาอโศก เป็นหลักฐานของพระธรรมของพระพุทธเจ้า ในเรื่องของมงคลอันสูงสุดของชีวิตที่ประเทศอินเดีย การปฏิบัติโดยหลักมงคลสูตร เหมือนเข็มทิศนำทางสู่ความเจริญ ความรุ่งเรืองในทุกด้านของชีวิต มงคลสูตรยังสอนเรื่องความรักที่ก่อให้เกิดการให้โดยไร้เงื่อนไข ส่งเสริมให้ประเทศไร้สงคราม พบสันติสุข สร้างโลกในฝันที่สงบสุข บอกวิธีสร้างความรักที่แท้จริง ที่จะให้ความเข้าใจและรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้ด้วยใจ วิธีการแผ่คลื่นความเมตตาที่แผ่จากบุคคลสู่บุคคล สร้างความเชื่อมโยงให้โลกน่าอยู่ โลกที่เต็มไปด้วยคลื่นความรัก จะมีลักษณะที่ความทุกข์ทรมานลดลง และสร้างสถานที่ที่น่าอยู่มากขึ้นให้ทุกคน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในธรรมจักร จักรแห่งธรรมอันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าทรงหมุนด้วยเมตตาให้ขับเคลื่อนในใจชาวโลก เพื่อให้รู้ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ ด้วยการเปิดใจที่จะพัฒนาตนเองสู่มงคลชีวิตสูงสุด มุมมองใหม่ในใจคุณจะเปิดโลกให้เห็นในด้านที่สวยงามมากกว่าเดิม เมื่อมีหลักการเลือกสิ่งดีและไม่ดีแล้ว ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเป็นธรรมชาติ ในอินเดียโบราณ มีการสอนมงคลสูตรแก่เด็กๆ เพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญนี้ การถ่ายทอดคำสอนของมงคลสูตร ช่วยรักษาความจริงที่เป็นมงคลสูงสุดของชีวิตและจิตวิญญาณ ข้อมูลจากมงคลสูตรได้รับการถ่ายทอดทั้งโดยผ่านปากเปล่า และลายลักษณ์อักษรมายาวนาน มงคลสูตรยังสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตสมัยใหม่ปัจจุบัน เด็กๆ ควรเรียนรู้มงคลสูตร เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมจริยธรรม และมีสติตั้งแต่อายุยังน้อย ผู้ใหญ่ที่ใช้มงคลสูตร โดยบูรณาการหลักการของมงคลสูตรเข้ากับกิจวัตรประจำวันและชีวิตการทำงานก็ตั้งตัวได้เร็ว สรุป มงคลสูตรส่งเสริมความเป็นอยู่ผ่านการประพฤติดี ความเห็นที่ถูกต้อง และความเพียรพยายาม การอยู่กับธรรมชาติอย่างไร ให้สะสมเดินทางอย่างต่อเนื่องของการปรับปรุงตนเอง การเติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับฤดูกาลของป่าที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มงคลสูตรเป็นแสงสว่างนำทางบุคคลให้ประพฤติตนทางกาย วาจาใจ ที่ดี ที่เจริญ ที่เป็นมงคลสูงสุด มาเรียนรู้หลักมงคลสูตรด้วยกัน เพื่อเดินบนเส้นทางสู่การใช้ชีวิตที่เป็นมงคลสูงสุด เพื่อมีความสุขสงบแท้จริงอย่างยั่งยืน มงคลสูตรอยู่เหนือขอบเขตทางวัฒนธรรม ความเชื่อและเวลา เพราะเป็นความจริงของทุกคนที่อยู่ภายใต้กฎของโลกเสมือนจริงใบนี้ ติดตามนวนิยายชุด เส้นทางเศรษฐีธรรม ถอดรหัสมงคลสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้ที่ช่องนี้นะครับ